เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ
หยุด ไปดูในร้านสาธุเผื่อจะช่วยอะไรได้ทัน
ครับพี่
อุ้ยเสียนะอย่าทำรุนแรงอย่างนั้นสิมันบานหมดเลยเห็นไหมเนี่ยเอาใหม่ทำใหม่
ทำไมอีกแล้วแล้วโอ้โหสำรวมทำมาทั้งหมดแปดรอบแล้วนะแต่ลมจะใส่อยู่แล้ว
เออ พี่เทวันครับผมว่ามันห้ามไม่ทันแล้วครับ
ผิดศีลข้อสามต้องรับกรรมที่ทำไว้ช่วยอะไรไม่ได้แล้วไป
อุ้ยเสียอย่าใจร้อนสิอย่าเกรงสิเสียปล่อยไปตามธรรมชาติ
อุ้ยตายอุ้ยตายเท่าที่ฟังดูเป็นไปได้ว่ากำลังสอนรำไทยอยู่
อีอีสำรวมไอ้เฮีย
อย่าอย่าอย่าเข้าไป โอ้ยอย่าเข้าไปว่าเสียว
จ้าโอ้ย
โอ้โหมาแล้วมาแล้ว
ซอทำอะไรอ่ะจ๋าสิ เลิกเล่นชู้กับพวกว่ะ หรือซิ่งแง่แง่ เล่นชู้อะไรกันเล่นชู้ตรงไหนซอดูให้ดีซะก่อนเนี่ย ฉันกำลังสอนเสียกล้าวผม
กล้าวกล้าวผม
บอกความจริงไปเถอะสำรวม
ก็เสียเขาจะไปสอบเอาใบประกาศนียบัตรวิชาชีพอะ
แล้วทำไมลือไม่บอกว่าแต่ทีแรก
ก็เสียเขาให้ฉันสัญญาว่าจะไม่ให้บอกใครเขาอายที่เขาเป็นถึงเจ้าของร้านแต่ทำผมไม่เป็นเลย
อ๋ออย่างนี้เอง
เสียเสียอย่าเพิ่งตายนะครับเสีย
ไป เฮียเฮียเป็นไรนะสุธีอุตส่าห์กลับมาหาเฮียโอ้เฮียเฮียอย่าเพิ่งตายจะตายไม่ได้นะเป็นคนสุธีเฮียต้องอดทน
เทวันครับทำไมพี่ถึงไม่ดนใจสำรวมให้พูดตั้งแต่ต้นไปเลยล่ะครับ
ฉันอยากให้นายได้รับบทเรียนไงว่าอย่าด่วนตัดสินคน
เอ้า
ตกลงที่พี่สำรวมหายไปทั้งคืนก็เพราะไปสอนเสียกวงทำผมนี่เอง
จ้า ถ้าเสียกวงอ่ะ ทำไม่ค่อยจะได้เรื่องเลยชอบทำผิดทำถูก ทำแล้วต้องแก้ใหม่ทุกครั้งอ่ะ
ถามผม
ฉันมันนิสัยไม่ดีชอบสั้นๆอยู่เรื่อย โอ้นั่นแหละนั่นแหละ
จบเรื่องกันสักทีนะหวังว่าต่อไปเนี้ยซอสซูชิจะเลิกหาเรื่องพี่สำรวมอีก
นี่ถามจริงเหอะ มีสมองไว้กั้นหูหรือไง ยายเนี่ยเขาเยิมใครที่ไหนให้ปึ๊ด
เออทำยังไงเสียกลัวมันหล่อตายแหละนี่เกิดมันหน้าหล่ออย่างเคนธีรเดชนะจะไม่ว่าเลยสักคำ
ซอสซูชิเขาหมดทุกอย่าง ทางเมืองจีนเขาก็ไม่ยอมรับตอนนี้ก็เหลือแต่เสียกวงอยู่คนเดียวก็ต้องห่วงเอาไว้เป็นธรรมดา
อืมมันต้องอย่างนี้สินี่นายหัดฟังพลอยสายไปบ้างนะเขาเข้าใจความเป็นมนุษย์มากกว่าแกเยอะเว้ย
ก็ผมเป็นเทวดานี่ครับไม่ใช่มนุษย์
ลมจะพัดมาจากทิศใด ก็ตาม สายลมเป็นดังสายป่านเชื่อมใจรวยไม่ขาด ให้เราผูกพันแม้ต้องห่างไกล เฮียร้องเพลงไหมร้องไหมร้องไหม เอ้าทำไมไม่อยากร้องอ่ะนี่นะเฮียอ้วนอ่ะอุตส่าห์ไปซื้อเครื่องเสียงดีๆมาให้เฮียคาราโอเกะแล้วนะดีกว่าร้านเฮียตันตั้งหลายเท่า
ปวดคองี้ร้องไหวที่ไหนเรา
เอ้าเฮียปวดคอเหรอเฮียปวดคอนี่นี่นี่อ้ว ตุ๋นนะ เอ็นกวางนะตุ๋นโสมนะเฮียนะ เนี่ยหอเจี๊ยะนะเฮียนะ นะ อร่อยไหมเฮีย
ช่วยให้กระดูกคอดีขึ้น
ไม่ใช่เฮียมันชื่อเรื่องนั้นที่ไหนกันนี่เสียโป้นะเฮียกินแล้วจะได้ฟิตปึงปังไงเฮียเราจะได้มีลูกเร็วๆไง
มีลูก
ใช่ อ้าวเฮียตอนนี้นะอายุมากแล้วนะเฮียเหล่านางบ่อลักเหลวนะเฮียถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะมีลูกไม่ทันเขานะเฮียนะ
เอ้ยสภาพแบบนี้ยังคิดจะมีลูกอีกเหรอ ไอ้เงินไอ้ทองมาพากูไปเข้าห้องส้วมเดี๋ยวนี้เลยมึง
เฮียจะไปเรียกมันทำไม ฉันน่ะไล่มันออกไปนานแล้วไอเด็กสองคนเนี้ย เลี้ยงไว้เปลืองข้าวสุกต่อไปนี้นะอ้วจะดูแลเฮียเอง
โอ้ยเงินไอ้ทองอยู่กับเฮียมาตั้งแต่ออดตั้งแต่ออด ไปไล่มันออกทำไมล่ะแล้วคราวนี้ ใครจะไปตบกระโหลกมันละเหงาเบอร์
เอาหน้าเฮียโถเอ้ยมีอ้วอยู่ทั้งคนตะกี้เฮียบอกว่าเฮียไอ้ครึ่งกงซีลงใช่ป่ะเฮียคือกงซีลงนะมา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 เดี๋ยวอ้วพาเฮียไปเองอะไรเงี้ยช้าๆนะเฮียนะครัวเกียนะครัวเกียนะเฮีย
เฮียพาเรือไปดูดอกกระเจียวบานด้านหลังห้องส้วมด้วย
ไอ้ยาร้านนู้นก็เล็กนิดเดียวรับลื้อไว้ทั้งหมดไม่ได้หรอก เอางี้ว่าตัดใจเลยนะ รับลื้อไว้คนเดียวแล้วกัน อาพาล่า
ขอบคุณค่ะโก
ช่วงเวลาที่เงินทองหายากแบบนี้เนี่ยนะการไล่คนออกเนี่ยเป็นการไร้มนุษยธรรม
พ่อแม่ก็แก่เฒ่าต่อไปก็ไม่รู้จะเอาอะไรกินเลยอะ
นี่ซอซูชิเขาคิดจะอยู่กับเสียกวงแค่สองคนบนโลกนี้หรือไง
ก็ขนาดลูกค้าผู้หญิงอะเข้ามาซอยังไล่เตลิดไปหมดเลยอะค่ะ
เหรอจริงหรือเปล่าสงสัยซูชินี่นะท่าทางจะบ้าไปแล้วนะเพราะถูกบังคับแต่งงานในกวงไง
เฮ้ยเดี๋ยวดิแต่ว่าซอซูชิก็ไม่ได้ไล่สำรวมออกนี่ใช่ไหม
อ๋อที่ไม่ไล่พี่สำรวมออกเนี่ยนะก็เพราะว่าพี่สำรวมอะต้องอยู่สอนทำผมให้เสียกวงอะสิ
โอ้ยพอสอนที่จนเป็นแล้วนะเดี๋ยวก็ถีบหัวซอง
แต่ผมว่าผมเข้าใจซอซูชิ เวลาที่เรารักใครมากๆเราอาจจะอยากอยู่ตามลำพังกับคนที่เรารักก็ได้ไง
เขาไม่เรียกความรักเขาเรียกเห็นแก่ตัว
เออเสียยีข้างล่างให้มันทุยๆพองๆหน่อยสิข้างล่างเนี่ย พองๆนิดนึง เนี่ยอัวเบ้าแบนๆน่ะสวยละดีแหละ ฉันว่า บรรยากาศมันเหงาๆไปหน่อยนะเรามาร้องคาราโอเกะให้มันคึกคืนสนุกสนานดีกว่าไหมเออ ขี้เลนั่งอยู่เฉยๆขี้เลนั่งอยู่เฉยๆนิ่งเอาไว้เลยอย่าเพิ่งออกลายไว้รอเต้นรอบต่อไป เน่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 พอได้ละ ร้องอย่างนี้แขกคนก็หนีหมดสินี่มันต้องอย่างเงี้ย อย่าถามได้ไหมรู้สึกยังไงอย่าถามว่าฉันจะคิดยังไง
เออ คือผมว่าจริงๆแล้วซอซูชิก็ทำเกินไปหน่อยนะครับเพราะสำรวมเขาร้องของเขาอยู่ก่อนแล้วอ่ะ
เฮ้ยแต่ซอเสียงดีนะ
อ้าวพี่ พี่เข้าข้างใครกันแน่ครับ
ว้าวก็แค่ชมเสียงเฉยๆ
ทำให้ฉันยิ่งชอบ สิ่งที่ฉันนั้นคิด เน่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  อยู่ห่างหัวฉันหน่อย
อะไรอ่ะก็สำรวมยังไม่ได้ทำอะไรเสียกวงเลยอ่ะหึงไม่ได้อ่ะเสีย โอ้ซอ
เนี่ย รวม หัวเขาหน้าตารูปหล่อมากอย่าอยู่ใกล้ชิดนัก
นี่เฮีย ฉันเนี่ย ก็เคยเรียนทำผมมานะ อ้วสอนเฮียได้นะอ้วสอนเฮียดีกว่าดีไหมดีไหมเน่เน่เน่ไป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 กวาดหลังบ้านเลยป่ะป่ะ
เดี๋ยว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 
ไปกวาดหลังบ้านเลย
เนี่ยอโตเถอสำรวมเอเป็นช่างฝีมือทำผมไม่ใช่แม่บ้านมาทำความสะอาด
ก็มันไม่มีคนมันก็ต้องช่วยกันหรือจะให้วัวกวาดวัวจะได้กลับเมืองจีน เออฉันกวาดเองก็ได้เสียเอาโซ่โซ่ฉันกวาดเองกวาดเอง นี่เฮีย มานี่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 โอ้มีเรื่องจะบอกเฮีย มีเรื่องจะบอกเฮีย นี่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 
มีเรื่องจะบอก
นี่เออจ๋อจ๋อจ๋อเฮีย
ข่าวดีหรือเปล่า
เออ เบิกตังค์ให้วัวล้านหนึ่งสิ
ได้เลยเดี๋ยวนี้ทุย ไอ้ตัวเถเรือจะเอาเงินหนึ่งล้านไปทำอะไรของเรือวะ
เอ้าก็เอาไปซื้อครีมไงเฮียว่าจะเปิดแผนกนวดหน้าลูกค้าจะได้เข้ามาเยอะๆไงเฮีย
โอ้โห ลูกค้าจะเยอะจะน้อยไม่เกี่ยวกับครีมสักหน่อยหนึ่ง
เออไม่เกี่ยวได้ไง ขอตังค์แค่นี้ไม่ให้ใช่ปะ อยู่ไปก็ไม่มีความสุขไปกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ก็ได้ก็ได้ ถ้ารู้อยากจะลงทุน เดี๋ยวเฮียจะออกตังค์ให้ก็ได้
ค่อยยังชั่วหน่อย
ยายซอแสบนี่คิดจะทำอะไรอีกล่ะฮะ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ